สุขภาพดีอ่อนเยาว์กว่าวัยได้ด้วยใจของคุณค่ะ จงดูแลร่างกายของคุณให้ดีเป็นที่เดียวที่จิตวิญญาณของคุณอาศัยอยู่ ร่างกายเป็นเสมือนบ้านของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณดีทำให้ร่างกายดีแน่นอน แต่ว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพภายในควบคู่ไปด้วย การดูแลสุขภาพบำบัดรักษาร่างกายนั้น มนุษย์เราสามารถใช้พลังจิตรักษาได้และมีศักยภาพสูงมาก สามารถยับยั้งทุกโรคค่ะ คงเคยได้ยินกันมาแล้วบ้าง สมาธิ รักษาโรคได้ พลังจิตเข้มแข็งทำให้ร่างกายเข้มแข็ง แล้ววันนี้เรามาเริ่มกันที่จิตใจ หรือจิตวิญญาณกันค่ะ หลักการทั่วไปในการดูแลสุขภาพนั้น หลักๆมีอยู่ ห้า วิธี ห้า วิธีในการดูแลสุขภาพ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง ดูแลสุขภาพด้วยธรรมชาติ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ กินดื่มใช้ สิ่งที่มาจากธรรมชาติเท่านั้น สอง ดูแลจากภายในส่วนลึก นั่นคือจิตใจหรือจิตวิญญาณ และเซลล์ทุกเซลล์ภายในร่างกายค่ะ สาม ควบคุม สาม อ ซึ่งได้แก่อาหาร อากาศ อารมณ์ สี่ สวยจากภายใน เราจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม มีความรักความเมตตา มีความเบิกบานใจ ข้างในสวย ข้างนอกก็สวยค่ะ ห้า ปฏิบัติตามเคล็ดลับคนที่ทำสำเร็จมาแล้ว อย่างเช่น ดาราบางคนที่อายุ ห้าสิบถึงหกสิบ แต่เธอดูอ่อนเยาว์ราวกับ ยี่สิบถึงสามสิบ กว่าๆ โดยวิถีธรรมชาติ ปอจะมาทำวิดีโอถัดไปสำหรับข้อนี้โดยเฉพาะ แล้วเราค่อยมาดูกัน จริงๆแล้วเราไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเพื่อรักษาสุขภาพเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มนุษย์เรามีชีวิตขึ้นอยู่กับความคิด ความเชื่อ ถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าปวดหัว ทานยาจึงหาย มันก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่ถ้าเชื่อว่าใจเรานี่แหละวิเศษที่สุดแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นเช่นกัน จิตใจที่เข้มแข็ง สุขภาพดีได้ง่ายค่ะ เราควรให้ความสำคัญกับจิตและใจของเรามากๆ และเราควรจะคิดถึงแต่การมีสุขภาพดีเท่านั้น เราไม่กังวลกับอาการเจ็บป่วยเจ็บไข้หรือโรคใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะศักยภาพแห่งพลังจิตและพลังใจนั้น ถ้าเข้มแข็งแล้วร่างกายของเราก็จะเข้มแข็งเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นสายสมาธิหรือสายวิทยาศาสตร์ ก็ต่างบอกว่าพลังจิตที่เข้มแข็งสามารถทำให้เกิดสุขภาพที่ดี สุขภาพที่เข้มแข็งได้เช่นกัน ไม่ว่าความเจ็บป่วยอันไหนก็ทำอะไรเราไม่ได้ค่ะ ถ้าเราไม่อนุญาต สุขภาพดีคือความสมดุล ความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจหรือจิตวิญญาณ จะให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือ ความคิดความรู้สึกของเราที่เชื่อมั่นในเรื่องสุขภาพดี การนอนสมาธิแบบที่เราสอนคือการนอนสมาธิแบบมีสติรู้ตัวตลอดเวลา นั่นคือวิธีการ สมาธิที่ฝึกจิตใจเข้าถึงตัวตนภายใน สามารถเข้าถึงสมาธิชั้นสูงได้ค่ะ และนั่นคือสมาธิสำหรับการรักษาสุขภาพบำบัดโรคได้ด้วยตนเองเช่นกัน ความคิดความเชื่อมีผลต่อชีวิตด้านสุขภาพสูงสุด จงฝึกจิตและฝึกใจให้เชื่อในเรื่องเรามีสุขภาพดี เมื่อเราฝึกจิตใจแบบนั้นคำพูดการกระทำและอื่นๆ จึงจะทำตามและเป็นไปเช่นนั้น ในเรื่องของพลังงานในอากาศมีคลื่นความคิดคลื่นความรู้สึกของมนุษย์ เกี่ยวกับพลังแห่งการรักษา มนุษย์นับล้านล้านคนมีความสามารถด้านนี้และส่งคลื่นออกไปในอากาศ ถ้าเพื่อนๆอยากมีคลื่นเดียวกับเขา เข้าถึงคลื่นเหล่านั้น มันไม่ยากเลย จงเป็นเขาด้วยจิตวิญญาณของคุณ แล้วไปสุขภาพดีด้วยกันค่ะ ปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบแล้วว่าความรู้สึกที่ออกจากหัวใจของมนุษย์มีผลต่อโลก เกี่ยวข้องกันทั้งหมด สอดคล้องกันทั้งหมดภายในโลกใบนี้ แล้วเพื่อนๆ อยากจะให้หัวใจของเพื่อนๆ แข็งแรง สดใส ร่าเริง เบิกบาน สุขภาพดี ส่งออกไปยังอากาศในโลกของเราใช่หรือไม่ หากความรู้สึกแบบนั้น แบบที่ส่งออกไปนั้น จะเป็นผลดีให้กับโลกของเรา และดึงคลื่นแบบนั้นกลับมายังเรา เราก็จะเข้มแข็ง มีพลังจิตที่เข้มแข็ง มีจิตใจที่เบิกบาน และอยู่ในคลื่นเดียวกับคลื่นเหล่านั้น แน่นอนค่ะ เราก็จะสุขภาพดี อ่อนเยาว์ตลอดกาลดังใจปรารถนา